สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับกวางอีซูซุโปรแซ่บนะคะ วันนี้กวางจะพาทุกคนนะคะ มารีวิวนะคะ การส่งมอบรถนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ วันนี้ลูกค้าออกเป็นรถรุ่นอะไรคะอีซูซุ
เป็นตู้ทึบครับผม
ตู้ทึบนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็การบริการของกวางเป็นยังไงบ้างคะพี่
โอ้ ดีดีเยี่ยมมากเลยครับผมใช่ครับ
ดีใช่ไหมคะ ของแถมครบไหมคะ
โอ้ครบครับผม
ใช่ค่ะ
ได้
คือลูกค้ามารับแบบนี้จบแบบนี้เลยนะคะ พร้อมเสริมแหนบนะคะ มีตู้ทึบนะคะ
ครับ
ติดฟิล์มทุกอย่างครบหมดเลยที่นี่ที่เดียวนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะ
ง่ายมากครับ
ใช่ค่ะ สัญญาล่ะคะ ผ่านง่ายไหมคะ
ง่ายครับ
ใช่ค่ะ ใช้เวลาค่ะอนุมัติประมาณ 1 วันเองเนาะใช่ค่ะแล้วก็
ใช่ครับแป๊บเดียวเอง
อุปกรณ์ของแถมครบ
ครบทุกอย่างครับ
ถ้วนจบทุกอย่างนะคะ ที่เซลล์กวางนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครนะคะที่สนใจที่จะออกรถอีซูซุพี่จะแนะนำใครดีคะ
ใช่ครับ แนะนำทุกๆคนนะครับที่ว่าจะ
ให้มาซื้อกับกวาง
ชื่อชอบใช่ครับ
โอเคได้ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ขอให้คันนี้นะคะ
ครับ
เฮงๆรวยๆนะคะ ขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางนะคะ
ใช่
แล้วก็ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่นะคะ ที่มาออกรถกับเซลล์กวางอีซูซุโปรแซ่บนะคะ ขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับกวางอีซูซุโปรแซ่บค่ะ